โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนเมษายน ปี 2024 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 23 เดือนตุลาคม ปี 1999 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ เสียงเรียกของเวลาคือการกลับมาเป็นผู้ประทาน วันนี้ผู้ประทานโชคที่สูงส่งที่สุด ผู้ประทาน ของพลังทั้งหมด บับดาดากำลังดูลูกๆของท่านทั้งหมด ผู้ที่กำลังฟังท่านในปัจจุบัน ในแผ่นดินนี้และก็ต่างประเทศ ไม่ว่าลูกกำลังนั่งอยู่ที่ใด ลูกทุกคนนั้นอยู่เบื้องหน้าบับดาดาด้วยหัวใจของลูกโดยส่วนตัว ดังนั้นบับดาดามีความสุขที่ได้เห็นลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ ลูกๆทั้งหลายก็ยังมีความสุขไม่ใช่หรือ ลูกมีความสุขและบับดาดาก็มีความสุขด้วย ความสุขของหัวใจตลอดเวลานี้จะขจัดความทุกข์ของโลกทั้งหมดได้ ความสุขนี้นั้นอยู่ในหัวใจของลูก จะทำดวงญาณให้มีประสบการณ์กับพ่อ เพราะท่านนั้นคือผู้รับใช้ของดวงญาณทั้งหลายตลอดเวลา และลูกๆทั้งหลายก็เป็นเพื่อนงานรับใช้ของท่าน ลูกๆทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนมิใช่หรือ ลูกนั้นเป็นเพื่อนของพ่อและลูกก็เปลี่ยนแปลงความทุกข์ของโลก และก็คงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นหนทางที่จะคงอยู่อย่างมีความสุข ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ตลอดเวลา ลูกไม่ใช่ผู้รับใช้เพียงแค่4 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมง ลูกเป็นเพื่อนของพระเจ้าผู้ที่เล่นบทบาทของลูกบนเวทีของงานรับใช้ทุกๆวินาที ดังเช่นที่การจดจำของลูกนั้นสม่ำเสมอ ในหนทางเดียวกันงานรับใช้ของลูกก็ยังสม่ำเสมอ ลูกมีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นผู้รับใช้สม่ำเสมอตลอดเวลาไหม หรือว่าลูกรับใช้ผู้ที่รับใช้เพียงแค่8 ชั่วโมงหรือ10 ชั่วโมงเท่านั้น ชาติเกิดบรามินนี้เพื่อมีการจดจำและทำงานรับใช้ มีสิ่งอื่นใดที่ลูกจะต้องทำไหม นี่คือลูกๆทั้งหลายจะต้องทำ ในทุกๆวินาทีและในทุกๆลมหายใจให้จดจำแล้วงานรับใช้นั้นก็จำเป็นจะต้องอยู่อย่างพร้อมๆกัน หรือว่าเวลานั้นที่จะทำงานรับใช้แยกออกไปจากเวลาที่จะมีการจดจำมันไม่ใช่เช่นนั้นใช่ไหม ลูกนั้นมีความสมดุลที่ดีไหม ถ้าลูกกำลังทำงานรับใช้ 100% ลูกก็ยังจะต้องมีการจดจำอยู่ถึง 100% มีความสมดุลระหว่างทั้งสองไหม มีความแตกต่างใช่หรือไม่ คามาโยคีก็หมายถึงคนผู้แสดงในขณะที่อยู่ในการจดจำ ขอให้มีการจดจำและก็งานรับใช้ขอให้มีความสมดุลเท่าๆกัน ขออย่าได้ให้การจดจำของลูกบางครั้งมากกว่างานรับใช้ที่ลูกทำ หรือว่างานรับใช้ของลูกบางครั้งมากกว่าการจดจำของลูก ในขณะที่ดวงญาณและร่างกายนั้น อยู่บนเวทีนี้ มันทั้งสองจะอยู่ด้วยกัน มันสามารถที่จะถูกแยกได้ไหม ในทำนองเดียวกันให้การจดจำและงานรับใช้อยู่รวมกัน การจดจำหมายถึงการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ ขอให้มีการจดจำในความเคารพในตัวเองของลูกด้วย เมื่อลูกจดจำพ่อ ลูกนั้นก็ยังจะจดจำความเคารพในตัวเองของลูกด้วย ถ้าลูกไม่มีความเคารพในตัวเอง ลูกก็ไม่สามารถมีการจดจำที่เต็มไปด้วยพลังได้ ความเคารพในตัวเองก็หมายถึงการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ การมีความเคารพในตัวเองอย่างสมบูรณ์นั้นก็คือการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ ลูกผู้ที่มีการจดจำ จะ เป็นผู้ประทานตลอดเวลา พวกเขาจะไม่ใช่ผู้ที่เอา พวกเขานั้นจะเป็นผู้ประทาน เป็นเทพ วันนี้บัพดาดากำลังตรวจสอบสเตทหรือสภาพของลูกๆทั้งหลายดูว่าลูกนั้นได้มาเป็นผู้ประทานมากเท่าไหร่ พ่อไม่สามารถที่จะคิดเอาสิ่งใดได้ ท่านนั้นคิดที่จะให้อยู่ตลอดเวลา แม้เมื่อท่านขอให้ลูกให้บางสิ่งเก่าๆที่ลูกมี ท่านก็ให้ทุกสิ่งใหม่ๆในการตอบแทนลูก การได้รับหมายถึงการให้กับพ่อ ดังนั้นในเวลาปัจจุบันบัพดาดาชอบหัวข้ออันหนึ่งของลูกๆอย่างมากมาย หัวข้อใดที่เป็นเช่นนั้น หัวข้อที่เลือกโดยลูกๆต่างชาติ หัวข้อนั้นคืออะไร เสียงเรียกของเวลา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่พอใจ ผู้ที่มีประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์อยู่ในผู้เดียวและหลอม ผู้ให้ความสบายแก่หัวใจเดียวนี้ไว้ในหัวใจของลูก สมองนั้นเป็นสถานที่เก็บสำหรับความรู้ แต่หัวใจนั้นเป็นสถานที่สำหรับผู้เป็นที่รัก คนรักบางคนนั้นใช้หัวของเขาอย่างมากมาย แต่บัพดาดายินดีอยู่กับผู้ที่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นมันเป็นหัวใจและหัวใจของผู้ให้ความสบายแก่หัวใจผู้ที่รู้จักประสบการณ์ของหัวใจ ผู้ที่รับใช้และมีการจดจำด้วยหัวใจของเขา จะต้องทำงานหนักน้อยลง และพวกเขาก็จะมีประสบการณ์กับความพึงพอใจอย่างใหญ่ยิ่ง ผู้ที่ทำงานด้วยหัวใจของเขานั้นจะร้องเพลงของความพึงพอใจได้ตลอดเวลา พวกเขาจะมีประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์ในผู้เดียวตามเวลา คติพจน์ในอมฤตเวลาให้นั่งด้วยสติปัญญาที่ราบเรียบแล้วลูกนั้นก็จะได้รับการสัมผัสด้วยวิธีการใหม่ๆสำหรับทำงานรับใช้ อัจฉะโอมชานติ